ันคือจะเหมือนหมดเหมือนกันก็คือมอสโกนี่นี่กนนี่ก้อนใหญ่ไปเปนไงสดงมได้เลยคืออะอมันง่ายผไม่ร่างอ่จะไปเปลี่ยนมันจะเปลี่ยน

多走路回来，我们多走路回来。 อ้อนกระเป๋าขาะบเขาเองอ่ะเียคิมร้อนปอันนี้เอชเขียนมาเดี๋ยวเขาจะเอาไปเอาไปเปลี่ยนตัวอยู่บ้านต้องมือจะอกิองดีแ้หนา It's oh.